สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องโอคิคุกันนะครับ
ใช่ครับวันนี้นิทานก่อนนอนของน้องดัตน้องดัตขอเป็นเรื่องผีอีกแล้วนะครับเป็นตำนานตุ๊กตาผีโอคิคุนะครับ จากประเทศญี่ปุ่นเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมกันเลยนะครับ
มีจริงไหมครับ
จริงครับลูก
ช่อง Dutch Kung เองครับ เพื่อนๆช่วยกด Like กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับ
ตุ๊กตาโอคิคุนะคะเป็นตำนานตุ๊กตาญี่ปุ่นเก่าแก่นะ ตอนนั้นนะย้อนกลับไปในปีประมาณ 1918 นะครับลูกประมาณช่วงสงครามโลกเนี่ย มันจะมีเด็กผู้หญิงชื่อคิคุโกะนะครับเขา3 ขวบเขาเดินเล่นกับพี่เขาใช่ไหมแล้วเขาก็เจอตุ๊กตาอยู่ตัวหนึ่งเขาชอบมากเลยพี่เขาก็เลยซื้อให้เป็นของขวัญลูก แล้วทีนี้พอเด็กคนนี้ได้รับตุ๊กตามาก็เล่นกับตุ๊กตาทุกวันเลยเธอรักตุ๊กตาตัวนี้มากๆเลย นอนกอดพาไปเที่ยวด้วยตลอด แต่แล้วเรื่องเวลาน่าเศร้าก็มาถึงลูกเพราะว่าเด็กคนเนี้ยที่ชื่อคิคุโกะเนี่ยเขาป่วย แล้วเขาก็ตายลงลูก แล้วทีนี้นะ เขาตายลงตั้งแต่ตอนเด็กเลยลูกครอบครัวของเขาเนี่ยก็เสียใจมากแล้วก็เก็บตุ๊กตาตัวนี้ไว้ ที่คิคุโกะรักเนี่ยเก็บไว้ตรงรูปไว้ตรงกระดูกอ่ะ เขาจะมี ที่ใส่กระดูกใช่ไหมแล้วเขาก็เอาตุ๊กตาวางไว้ด้วยคู่ๆกัน แล้วทีเนี้ยจนกระทั่งวันหนึ่งอ่ะเวลาผ่านไปใช่ไหมคนในครอบครัวก็สังเกตเห็นตุ๊กตาตัวเนี้ยปกติมันจะมีผมยาวประมาณนี้ลูก ผมยาวปะบ่าใช่ไหม เขาก็สังเกตว่าผมของตุ๊กตาตัวเนี้ยมันยาวขึ้นมา จากปกติลูก แล้วทีนี้ครอบครัวก็สงสัยเอ๊ะทำไมผมยาวขึ้นเนี่ย ก็เลยคิดว่า ดวงวิญญาณของคิคุโกะเนี่ยมาสิงอยู่ในตุ๊กตา เขาก็ตั้งชื่อตุ๊กตาตัวนี้ว่าโอคิคุลูก แล้วเวลาผ่านไปพ่อแม่ก็แก่ลงใช่ไหมแล้วก็ตายพี่เขาก็ต้องไปเป็นทหาร เขาก็ เอ๊ะจะเอาตุ๊กตาไว้ไหนดีเขาก็เลยเอาไปฝากไว้กับพระที่วัดลูก วัดแถวแถวบ้านนะชื่อวัดมันเนนจิลูก แล้วพี่เขาก็เล่าให้พระฟังนะพระที่เอาไปฝากอะบอกว่าตุ๊กตาตัวเนี้ยผมยาวเอง แล้วพระเขาก็ช่วยดูแลตุ๊กตาให้นะ พระเขาบอกว่าจะมีเด็กมาเข้าฝันก่อน เวลาผมตุ๊กตาเริ่มยาวเด็กจะมาเข้าฝันพระเขาก็จะทำพิธีแล้วก็จะตัดผมตุ๊กตาตัวนั้นให้สั้นลงลูก เวลามาเข้าฝันทีนึงพระก็เขาก็ทำพิธีตัดผมครั้งหนึ่ง จนพี่เขาออกมา จาก เป็นทหารเสร็จใช่ไหมเขาก็มาที่วัดเขาก็เห็น ว่าตุ๊กตาผมยาวขึ้นเยอะเลย จากเดิมแบบแค่ปะบ่าใช่ไหมหลังๆมายาวถึงเข่าเลยลูก มันยาวขึ้นได้เองอะตอนนี้คนก็สงสัยว่ายาวขึ้นได้ไงตอนนี้ตุ๊กตาตัวนี้ก็ยังอยู่ที่วัดเหมือนเดิมนะให้พระช่วยดูแลแล้วก็คอยตัดผมให้ลูก น่าแปลกไหม เพื่อนๆอยากเห็นไหมครับว่าตุ๊กตามันเป็นยังไงเดี๋ยวแม่จะ ขึ้นรูปให้ดูนะ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะลูก
ฮะ
เรื่องจริงเลยลูกถ้าหนูไปญี่ปุ่นนะถ้าหนูได้ไปที่วัดมันเนนจินะเขาจะมีตู้ใส่ตุ๊กตาตัวนี้ไว้ น่ากลัวไหม
น่ากลัว
เรื่องนี้ก็จบลงแล้วนะครับน้องดัชบอกลาเพื่อนๆลูก
ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บายครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้ให้เพื่อนกดอะไรนะสับอะไรนะ
Subscribe
อ๋อพูดชัดๆนะลูกเดี๋ยวเพื่อนกดไม่ถูกเพื่อนๆกด Subscribe ให้น้องดัชด้วยนะครับบ๊ายบายคร
ครัับ
บ